ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง
รับทราบ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว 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 เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Destroy all enemies. Kill them all. There's danger ahead.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ